สวัสดีค่ะ วันนี้
ป้อมโชว์
และตวงชิมนะคะ เมนูที่เชฟอะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่ยังนึกงงๆอยู่ว่ามันกลับมาได้ยังไงวะ
อยู่ดีก็อยากกินตีน
ฮะกลับมาได้ยังไงในอุตส่าห์ส่งมาถึงฟาร์มจระเข้ยังกลับมาได้กะ
บอก อ๋อ เพราะแบบนี้ให้เราไปคนเดียว
<laughs> ก็อยากได้ของแปลกๆไงมาดามก็ต้องไปมาให้ดิ
จะไปเอาเนื้อจระเข้ยังไงเนี่ยแต่เชฟป้อมเนี่ยจริงๆเลย บอกว่าหมูเห็ดเป็ดไก่คือทำหมดแล้ว คราวนี้มาดามต้องไปหาเนื้อจระเข้มาให้ ก็อุตส่าห์ดันด้นเข้าไปถึงฟาร์มมัน
ดันไปเอามาจนได้
โอ้ยเชฟอุดหวิดเกือบมันโดนกินแล้วเนี่ย
เหรอมันดุด้วยเหรอ
ดุมากอะ
ไม่อยากจะรู้นะว่ามันจระเข้มันดุ
เมนูนี้มาดามไม่ชิมได้ไหมเชฟ
ไม่ได้มันคนมา
ทำให้ ชาวบ้านดูทำให้คนดูดูแฟนคลับดู
ไม่ ได้จระเข้จริงๆนะเนี่ยโปรตีนมันสูงนะครับ
คอลลาเจนก็น่าจะสูงมากอะ
สูงมากแต่ว่าถ้าในด้านยาเนี่ยมันจะเป็นแบบแห้ง
อ๋อ แบบสดอาจจะได้โปรตีน
แบบ ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่ได้ศึกษาแต่แบบแห้งเนี่ยมันแก้หืดหอบ
เออ ใช่ใช่ใช่อุ๊ย และปังตออันนี้ทำไมมันไม่เหมือนกับที่ใช้อะเชฟ
อันนี้ไว้สับของแข็ง
อันนี้หน้าตาแปลกๆ
ใช่เพราะมันไม่เห็นอยู่แล้วซ่อนไว้ซ่อนจะตูนไว้
อ้าว อ๋อ กลัวตูนมันโวยวายเอา
ใช่ แม่งเดี๋ยวมันเอานี้สับทีเดียวตายห่าเลย ไอเนี่ยมันจะเป็นพวกไออะไรอะตระกูลเดียวกับพวกสัตว์เนื้อแข็งจำไว้อย่างหนึ่งนะฮะผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งนะแต่ไม่รู้ว่าไอสัตว์ที่หนังเขาหนาเนี่ย
เออ
เนื้อเขาจะไม่เหนียว
เนื้อไม่เหนียว แต่ว่าความเหนียวมันอยู่ที่หนัง
ใช่เพราะเขาโปรเทคน่าจะเป็นโปรเทคเพราะผมทำทีไรมันไม่เหนียวเหนียวที่หนังแต่เนื้อนี่นุ่มเลยจระเข้เป็นสัตว์ที่เนื้อนุ่มมาก
เอาจริงเนี่ยไม่กล้าจับนะเนี่ย แตะก็ยังไม่กล้าแตะเลย เดี๋ยวจะกินได้ไงเนี่ย คือแบบ มันคิดถึงจระเข้นะ กลัวมากเลยอะ เมนูนี้ชื่ออะไรยังบอกก่อน
ชาละวันน้ำแดงเอ้ยไม่ใช่ชาละวันเหล้าแดงเพราะเราจะต้มด้วยเหล้ากุหลาบ
ชาละวัน ชาละวันเหล้าแดง
นะฮะ ใช่
เชฟก็จะเอาตีนจระเข้นะคะ ลงไปทอด นี่เวลาที่ทอดเนี่ย เพื่อป้องกันแบบมันจะกระเด็น เชฟก็เอาฝาลงไปเห็นไหม ได้ยินเสียงปะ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  ถ้าไม่มีฝานี้ ตัวใครตัวมันละมาดามก็ไม่เอาด้วยละค่ะ
อันนี้เพื่อความว่องไวนะมาดามเดี๋ยววันนี้จะตุ๋นหม้อแรงดัน
แล้วก็เชฟใส่ขิง
ขิงต้นหอมกระเทียม
กับหัวหอม กระเทียมลงไปเจียว นี่
เขาเรียกเส้าชิงเส้าชิงนะควาเตียวเจ๋ามันเป็น เหล้าที่ทำมาจากไวน์ที่ทำมาจากข้าว
แล้วก็จะมีอันนี้เป็นเหล้ากุหลาบ ใครถามว่าซื้อที่ไหนออนไลน์ก็มีนะคะเข้าไป search ได้เลยเว็บ
เขาจะถามว่า ไอ้ตัวเนี้ยกินได้ไหมกินแบบกินเปล่าๆได้ไหม
ก็กินได้แหละ
กินเปล่าๆได้ไหมเขาก็บอกว่ากินได้แต่วิธีการกินนี่นะมันกินไม่เหมือนพวกนี้นะเอาหาโบมาแล้วน้ำร้อนใส่ไอ้เหล้านี่กินร้อน
อุ่นเหมือนสาเกร้อน
เหมือนสาเกต้องกินกับบ๊วย
กินบ๊วยเค็ม
บ๊วยเค็มแดง
บ๊วยเค็มแดงอ๋อกิน
นั่นแหละอร่อยมากเลย
กับแก้มกันอ๋ออุ่นเหล้าให้ร้อนก่อนโดยที่เอาไป
นั่นแหละ
มีหม้อน้ำร้อนแล้วก็เอาเหล้าลงไปใส่ต้มไปด้วย
อันเนี้ยคนญี่ปุ่นก็ชอบดื่ม
แล้วก็ใส่ อันนี้ก็ขาจระเข้ลงไปเรียบร้อยแล้ว
เอางี้ก่อนนี่ขนาดยังไม่ต้มนะ
หอมกลิ่น ขิงแล้วก็ต้นหอม
เขาเรียกฝูจก
อันนี้คือเต้าหู้
เตาฟูกี
หูกีเต้าหู้เอาไปทอดก่อนใช่ไหมคะเชฟ
ต้องทอดก่อนฮะ เปลือกส้มนิดเดียว
เปลือกส้มแห้งเปลือกส้มมันช่วยอะไรคะเชฟดับกลิ่น
ดับกลิ่นแล้วเวลามันเข้าสุกแล้วจะหอม
อบเชยใส่โป๊ยกั๊ก เชฟเอาเหล้าจีน ไปอุ่นเหรอคะเชฟไปต้มเหรอคะ burn นี้จะเป็นเหล้ากุหลาบ
Burn ไอ้นี่ ครับ
เชฟก็จะไป burn ให้แอลกอฮอล์มันออกไปก่อนใช่ไหมคะ
ใช่
โว้ อันนี้คือการเผาแอลกอฮอล์เหรอคะเชฟ
ใช่ ไอ้พวกนี้เวลาทำที่บ้านต้องระวังอย่าให้มีเด็กอยู่
แล้วเราดับมันด้วยอะไรอะเชฟ
น้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่า แล้วก็เชฟจะใส่ตังกุย
แผ่นเดียว
ใช้แผ่นเดียว
ใส่เยอะไม่ได้นะ
โสมตังกุยทำไมอะคะ มันร้อนเหรอ
มันขม
กินแล้วมันร้อนอ๋อมันขม
มันขม
แล้วเชฟก็ใส่เต้าหู้ยี้นะคะลงไปในน้ำ แล้วอันนี้อะไรคะเชฟ
โต้ปันจันแม่ชี้เห่าเจียง
อันนี้จีเห่าเจียง ชูโฮเพส ซอสปรุงรสชูโฮเพส ตา กำจัน
น้ำตาล น้ำมันหอย เพิ่มน้ำมันหอยมาดามไปหน่อย
แล้วเชฟก็จะเอาน้ำที่ปรุงเอาไว้นะคะเทใส่หม้อ ตักใส่หม้อเลย เชฟเอาไชเท้าไปทอดเหรอคะ
ครับ
อันนี้เนี่ยใส่ทุกอย่างไปแล้วเหลือไชเท้านะคะเชฟเอาหัวไชเท้าหั่นเป็นแว่นๆนะคะลงไปทอดก่อน
ในด้านโภชนาการเพิ่มความหวาน แต่ว่าถ้าในด้าน ฟู้ดไซยางของเขาเนี่ยทำให้พวก
เนื้อสัตว์เปื่อย
เปื่อย
นี่แล้วก็ เอาไป
เดี๋ยวนี้
ต้ม
อันนี้แนะนำให้ทุกคนน่าจะมีที่บ้านทุกคน
หม้ออัดแรงดันเขาจะประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดแก๊สมากๆเลยนะคะสำหรับหม้ออัดแรงดันเนี่ยเราต้มใช้เวลาเท่าไหร่มันจะเปื่อย
ประมาณ45 นาทีไป
45 นาทีแล้วเดี๋ยวเราเช็คดูก่อนนะคะ นี่โอ้เชฟ
ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเริ่มการทำมาหากิน
ยังกินไม่ได้เหรอ
มันต้องทรงเครื่องหน่อยนี่เราจะใส่บวบ
บวบเอาไปทำอะไร
เอามาผัดหน่อย
ในลวกในน้ำมันก่อน แล้วก็ผัดด้วยไฟแรงๆก่อนตอนนี้ เชฟใส่
ใส่กระมังมา
กุ้งแห้งทอด กุ้งแห้งกับบวบตอนนี้ลงไปในกระทะแล้วค่ะแล้วก็น้ำซุปเหรอคะเชฟ
ใช่
ใส่น้ำซุป น้ำมันหอยมาดามตวงนะคะ ใส่ลงไปผัด เหล้าจีนนะคะเชฟ
ใช่
เหล้าจีน เราต้องรอให้บวบมันนิ่มก่อนเหรอคะ
มาดามเหมือนกับมาดามเวลากินอาหารอ่ะถ้ากินนิ่มแล้วกินแข็งมันเข้ากันหรอ
ไม่เท่ากัน
เพราะฉะนั้นนี่มันก็ต้องนิ่ม
อ๋อเพราะว่าอันนี้ก็นิ่มอยู่แล้ว มันถึงจะ smooth ไปด้วยกัน
ใช่
ผัดบวบ อันนี้น้ำที่เหลือจากการตุ๋นมานะคะเชฟมาผสมน้ำแล้วก็เอาเครื่องที่เราใส่ไปตุ๋นนะคะ ทุกอย่าง เหล้ากุหลาบ แล้วก็ใส่ เหล้า เสี่ยวจิ้วลงไปอีกหน่อย ทำน้ำ เชฟก็เพิ่มน้ำมันหอยมาดามตวงไปเยอะๆ ตอนนี้น้ำมันหอยซีอิ๊วมีขวดไซส์ยักษ์แล้วนะคะ
เอาห้อยซินมาดิ
อันนี้ฮอยซินซอส ฮอยซินซอสเนี่ยจะเป็น ซอสแบบรสชาติออก หวานเค็มนะคะ แล้วก็มีความหอมของเต้าเจี้ยว จริงหลายคนก็ไว้เป็นแบบน้ำจิ้มเป็ดปักกิ่งก็ได้ เชฟได้เกรวี่มาแล้ว เชฟก็เอามาราด
เอาไปนึ่ง10 นาที
เอาไปนึ่งต่ออีก10 นาที อ่ะเตรียมเสิร์ฟค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้หมั่นโถทอดนะคะ แล้วก็ตีนจระเข้นึ่งอุ่นอีกรอบหนึ่งประมาณ 5-10 นาที บนน้ำเดือดจัดๆนะคะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ อุ้งตีนจระเข้แต่ว่าเชฟทำความสะอาดก่อนนะคะ อันนี้คากิค่ะ คากิหลายคนดูในคลิปบอกว่าชอบมือเชฟป้อมมากเลย อันนี้ต้องฉีดทำความสะอาดด้วย King Stella Hand Sanitizer ก่อนนะคะ อันนี้กลิ่นแตงโมแตงโม มีกลิ่นแตงโมกลิ่นนี่เชฟตูนเขาชอบอันนี้กลิ่นองุ่น ส้มยูสึแล้วก็กลิ่นลูกพีชแล้วก็กลิ่นแตงโมค่ะ กินยังไงเชฟ โอ้โหกระดูกหลุดมาเลยอะ กระดูกขาวขาว อันนี้นะคะ กินคู่กับ พริกซีอิ๊วขาวของ Madame Tuang นะคะ ขวดตอนนี้เรามีขวดใหญ่แล้ว สามารถที่จะใช้ได้แบบไม่อั้น แต่ว่าต้องบอกว่าซีอิ๊วของ Madame Tuang มันไม่มีสารกันบูด ถ้าใช้เสร็จแล้วเนี่ยควรจะเก็บในตู้เย็นนะคะ
มันก็จะเหมือนขาหมูมาดาม
หรอ
เหมือนคากิกอ่ะ ไอความโดดเด่นของมันก็อยู่ที่คอลลาเจนของมันเนี่ย
คือหนังเขาหนามาก
หนังเขาจะไม่มันก็จะไม่มีไขมันเยอะ
เชฟ
มันจะไม่มียูริก
ป้าบเขาให้ เปื่อยนุ่มมากเลยค่ะ
มันก็คากิกเอาดีๆนี่แหละ
เหมือนคากิ
เธอจะมากินเล่นเปล่าๆไม่ได้นะ
ต้องมีหมั่นโถด้วย
ต้องมีมันโถข้าวเปล่าก็ได้นะ
คอลลาเจน ล้วนๆขอบคุณครับ
โทษ
เชฟมันใช่มากเลยอะ คือดีอะ อยากให้ทุกคนได้ลองชิมนะ ขาตีนจระเข้นี่สุดยอดอร่อยอะ ลองดูนะคะ
โอ้ย
ใครที่ยังไม่เคยลองทำเนี่ยบอกเลยว่าเมนูนี้ ลองทำดูจริงมันอาจจะยากไปนิดนึงไหม
คือขอร้องให้มันมีไอ้เนี่ยเหล้ากุหลาบเหล้ากุหลาบ มันก็แพงหน่อยขวดละ300-400 บาท
แต่มันได้กลิ่นที่มัน
มันหอม
balance กับ
ใช่
ความสัตว์ป่าของจระเข้
ใช่ ใช่แต่ว่าไม่ได้อวยกันนะซีอิ๊วขาวกับไอ้ซอสปรุงรสนะแล้วก็น้ำมันหอย เหล้า
เอาอยู่เลยบอกเลย
ใช่แต่พวกรสชาติแล้วก็ใส่แค่น้ำตาล
ใช่น้ำจานมา balancing รสชาติมันโอเคแล้วติดตามคลิปอื่นๆนะคะจาก
ใช่ ป้อมโจ
และตวงชิมค่ะในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Madame Tuang นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เชฟป้อมแล้วก็มาดามตวงด้วยนะคะวันนี้อุ้มตีนชลวันขอลาไปก่อน
ใช่ ชลวันกำสวน
<laughs> โอเคบ๊ายบาย กำสวนแปลว่าร้องไห้เหรอ
ร้องไห้